ไปแค่ส่งอาภูเก็ตกันมั่งค่ะ
ภูเก็ตกันบ้างนะครับ
อบต.กำมะลาค่ะเขามีการเตรียมจัดงานห้อยร้อยริมเลกำมะลาเบิกฟ้านะคะกำมะลาฟู้ดแฟร์จะจัดวันที่ 19 ถึง 21 มีนาคมค่ะคุณผู้ชมเพื่อที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตค่ะเรื่องนี้นะคะนายณรงค์
อืม
วุ้นซิวค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในการแถลงข่าวการจัดงานร้อยริมเลกำมะลาเบิกฟ้ากำมะลาฟู้ดแฟร์ค่ะพร้อมโดยนายศิวัตรระวังกุลนะคะนายอำเภอกระทูและก็นายจุธาดุมลักค่ะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกำมะลานะคะยังมีนายสมปราดปราบสงครามปลัดจังหวัดภูเก็ตและก็มีคณะผู้บริหารของอบต.กำมะลาหัวหน้าส่วนราชการประชาชนและสื่อมวลชนเข้ารวมการแถลงข่าวค่ะ
ครับงานหรอยริมเลกำมะลาเบิกฟ้ากำมะลาฟู้ดแฟร์นะครับกิจกรรมเพื่อกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวเข้ามาอย่างพื้นที่จังหวัดภูเก็ตในรูปแบบวิถีใหม่แบบ New Normal เป็นการดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเกิดความมั่นใจและก็เดินทางมาท่องเที่ยวพำนักนะครับใช้บริการในจังหวัดภูเก็ตเพื่อสร้างรายได้สร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจให้กับจังหวัดภูเก็ตให้มีความมั่นคงยั่งยืนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
งานนี้นะครับจัดขึ้นต่อวันที่ 19 ถึง 21 มีนานะที่หาดกำมะลานะครับหาดเอกช่วยนะมีร้านอาหารผู้ประกอบการมาแสดงสินค้ากว่า
ค่ะ ค่ะ
74 คูหา
ค่ะ
มีความบันเทิงนะครับวันที่ 19 มีนานี้มีการแสดงจากวงกำมะลาแบนด์การแสดงพื้นบ้านรองเงงเกาะสิเรนะครับการแสดงโชว์การแสดงคาบาเล่
อืม อืม
20เนี่ยมีการสาธิตการปรุงอาหารจากเชฟลูกหลานชาวกำมะลา
ค่ะ
จากรายการเชฟกระทะเหล็กไอรอนเชฟนะครับชมการแสดงดนตรีลูกทุ่งซุปเปอร์เดนนะครับ
อืม ค่ะ
วันที่ 21 มีนามีอะไรกับน้องซีโบ
มีวันที่ 21 มีนาก็มีการแสดงมินิคอนเสิร์ตนะคะจากศิลปินทีเดชทองอภิชาตินะคะถึงมีการจัดงานและการดำเนินการอย่างเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันค่ะทั้งในเรื่องของการจุดคัดกรองสำหรับทางเข้าออกของการจัดงานและก็มีจุดบริการเจลแอลกอฮอล์ตลอดระยะเวลาในการจัดงานนะเดินไปก็เจลไปเลยนะคะเพื่อจะสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวค่ะเรียกว่ามีไฮไลท์ตั้งแต่วันที่
ครับ
19 ถึง 21 เลยตลอด 3 วันค่ะ
ครับ